คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมฮะ น้องๆเขาน่าสงสารมากเลยนะฮะ ขนาดเสื้อผ้าเขายังไม่มีใส่เลย ผมตัดสินใจละ ผมจะนำเงินที่มีไปเลี้ยงน้องๆเขาฮะ ล้อเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อฮีโร่ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เสียตังค์อีกแล้วกู ก็ต้องกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะ และวันนี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมฮะต้นปืนมาดงคนดีคนเดิมฮะ พร้อมกับฮีโร่ใหม่สาย burn ครับผม กับ skin นักศึกษาสาวนะฮะ มาพร้อมกับสโลแกนการเงินเป็นปัญหาใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครได้บ้าง และในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นเป็น Roxie สายฟาร์มนะผมเล่นเป็นป่า carry เองเลยเนาะเนี่ยฮะมาถึงเราก็ลุยเลยครับผมลง skill หนึ่งนำนะฮะฟาดไปก่อนตีไปก่อน burn ไปครับผม burn มันไป burn มันไป โอ้โหเพื่อนเขาก็มากันเต็มเลยว่ะชิบหายแล้วมันมากันเยอะเกินไปแล้วถอยก่อน burn ไปก่อนเผาไปก่อนวิ่งยาวสับยาวสับยาวอื้อหือเยอะจังอะแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งเว้ย และในคลิปนี้นะผมก็จะมาเปิดเผยความลับของ Roxie เนี่ยผมที่ผู้เล่นเกม ROV ทุกคนควรรู้นะฮะย้ำว่าทุกคนควรรู้นะเพราะแม้ว่าคุณไม่ได้คิดที่จะซื้อก็ตามแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนที่จะต้องเจอเขาอยู่ในฐานะเพื่อนร่วมทีมหรือว่าศัตรูที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะดังนั้นนะผมถ้าทุกคนรู้ความลับของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างดีแล้วจะทำให้คุณเข้าใจว่าควรจะต้องเล่นร่วมกับ Roxie ในทีมเดียวกันยังไงและถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเราจะสามารถรับมือมันยังไงครับผมถ้าพร้อมแล้วกดไลค์มาคนละไลค์แล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันได้เลยฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเจ้าตัว Roxie ตัวนี้ฮะมันเป็น fighter กึ่งแทงนะครับผมแต่ดันทำ damage เวทและยังมี skill ที่สุดแสนจะร้ายกาจนะครับผมสามารถที่จะเก็บพวก assassin เทพๆได้เป็นอย่างดีนะฮะตัวอย่างเช่นมูราดนาคอตเนี่ย Roxie สามารถเก็บได้แบบสบายๆแน่นอนนะผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันหนาแล้วก็มี skill ขึงด้วย คุณผู้ชมฮะตอนนี้มันมีเด็กฮิวสองพันสิบแปดนะผมมันอยากจะได้เพื่อนเราฮะเราต้องอ้อมก่อนอือไอ้คลีซี่คลีซี่มึงจะหิวกันไปแล้วขอล่างหน่อยล่างมา burn ล่างมา burn เอาให้ดิ้นกันไปข้างอ่ะ
ให้ดิ้นกันไปข้างอ่ะ
พี่ฮะพี่ฮะแล้วตัวเนี้ยจ้อยอยากรู้ครับผมมันมี skill อะไรบ้างครับ อ๋อ skill ใช่ไหมจ้อยได้เลยฮะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณครับ สำหรับ skill ของเจ้าตัว Roxie ตัวนี้นะฮะ skill ติดตัวของเขานะครับผมก็คือทุกห้าสิบหน่วยของเลือดสูงสุดนะจะเพิ่ม damage เวทให้เราหนึ่งหน่วยสมมุติว่าเรามีเลือด ห้าพัน ใช่ไหมก็จะเพิ่ม damage เวทมาหนึ่งร้อยหน่วยครับผมเอาฮะเรา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอ้โหนาคอตมันจะฟาร์มป่าเรามันเกินไปแล้วมันจะเปรี้ยวเกินไปแล้วแบบนี้ต้องไล่ฮะไล่ไป burn ไป burn ไป burn baby burn มันเร็วจังวะแม่คลีซี่นี่ก็เร็วเร็วเราต้องหาจับก่อนนาคอตขอทีหนึ่งได้ไหมล่ะแม่ dominating ใช่ไหม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เราไล่เลยฮะยาวครับผมจังหวะนี้แม่มันวันของเราครับผมเอาไฟ burn ไป สามหนึ่งวะสามหนึ่งไหมสามหนึ่งไหมโยกหลบมาโยกหลบมาไอ้พวกนี้นี่โยกหลบขวาซิกแซกมาก่อน หลบแบบดิจิตอลแล้วก็คลีซี่มาตรงนี้ครับผมแวนเรามาพอดี สวยมากฮะ ulti แวนเราเมื่อกี้มาตรงนี้ครับผมแวนเรามาพอดี สวย ระหว่างนี้ออกกลางเลยอีกทีมเขาตายโอ้โหไอเด็กสกัดเดี๋ยวมึงใจเย็นกูขอโทษเปิดเกาะวิ่งมาก่อนเอาไป burn ไปดิ burn ไปดิไอ้ตายไอ้ตายจะหนีไปไหนตายตายปะโมกมานี่มานี่ตายปะโมกมานี่แวนเราเข้าไป stun ครับผมจังหวะนี้ตีอีกหนึ่งทีเรียบร้อย พี่พี่กูรอมึงอธิบาย skill อยู่เนี่ยแม่บวกแล้วลืมมันนะมึงอะโอ้โหพูดขนาดนี้ด่าสยามขนาดนี้อย่าเรียกกูพี่เลยชิบหาย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจ้อยพี่ขอจัดการไอ้นาคอดก่อนขึงไว้ก่อนขึงไว้ก่อนเก็บไปชิวๆไว้ฮะตัวนี้มาอธิบาย skill กันต่อนะฮะสำหรับ skill หนึ่งของเจ้าตัว Roxie ตัวนี้นะฮะเมื่อเรากดใช้ใช่ไหมมันจะเป็นการปลุกไฟครับผม burn ศัตรูนะที่พื้นเนาะสามารถเปิดได้เรื่อยๆจนกว่า mana เราจะหมดนะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับผมเราก็เปิดลากยาวเลย ส่วน skill สองนะผม skill นี้นะมันจะสร้างเกราะไฟขึ้นมาซับ damage ครับผมพร้อมกับทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะฮะและระหว่างที่ใช้นะถ้าเราวิ่งชนศัตรูจะทำการ slow ศัตรูด้วย
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
ระหว่างนี้เราขอ สี่ หนึ่งแล้วล่ะขอวัดหน่อยขอวัด สี่ หนึ่งครับผมตอนนี้วิ่งเข้ามาจุกจุกไปก่อนจุกไปก่อน ดึงมาไอ้ตายไอ้ตายป่าโมกใช่ไหมเรามาสามหนึ่งครับผมจังหวะนี้วิ่งโยกหลบสกัดมันมาจะตัดต่อยอะไรขอวิ่งมาด้านขวาก่อนจุกครับผมจุกอ่ากดหลบมาแม่จะลุยปะล่ะเอาปะล่ะตามให้สุดนะตามตามให้สุดนะจ๊ะนี่ไงเก็บไปตัวหนึ่งครับผมไอเด็กสกัดหิวเด็กมันหิวเรียบร้อยครับผมมาต่อกันที่ skill สุดท้ายนะ skill ultimate นั่นเองซึ่ง ulti ของเขานะผมก็คือการยืดมือแม่นาคฮะไปดึงศัตรูเข้าหาตัวเราไว้และขึงศัตรูไว้ สองจุดห้า วินาทีนะฮะต้องบอกเลยว่า skill นี้สามารถทะลุข้ามหินข้ามกำแพงได้อีกด้วยนะฮะดึงกันแบบว่าทะลุมิติกันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะฮะคือตัวเนี้ยถ้าเราใช้เป็น flicker ใช่ไหมเราสามารถ combo กับ flicker ได้ง่ายๆครับผมเพียงแค่กด ulti ฮะแล้วก็ลากศัตรูมาพร้อมกับ flicker ครับผมสามารถใช้ combo ลากเข้าป้อมหรือว่าลากอีกทีมมาให้เพื่อนถลุงได้นะฮะมามาบุกป่าฝ่าดงหาบ้านเขาเอ้ยไอเจอไอนาคอดว่ะเจอไอเด็กนาคอดครับผมแม่มันกลัวเราก็มาตี creep ก็ได้ดัน creep ก่อนฮะ เอ้ยแม่มาแยบกับเราไอ้นี่มันเหิมว่ามันเหิมก็เลยขอขึงหน่อยจับมานี่ลากมา burn ลากมา burn ลงลิ้นลงลิ้นแล้วก็ลงไปกองกับลากมะม่วง โอ้โหมันมีมาล้อมหน้าล้อมหลังว่ะ นี่มันมาแบบว่าก่อม็อบกันหรือไงวะเนี่ยมากันเยอะเหลือเกินโอ้โหไอ้คลีซี่แต่ว่าเรามันใจนักเลงครับผม damage มันมาเต็มครับผมต้องไล่ต้องไล่ burn ไล่ burn เรียงตัวไอ้ใต้จะหนีไปไหนไอ้ใต้ไอ้ใต้อือไอ้โตโร่มันมาสกัดไว้นะฮะ กลับมาก่อนดีกว่าต้องบอกเลยนะว่า skill ulti ของเจ้าตัวนี้นะฮะใครโดนนี่คือตายแน่นอนนะเพราะว่ามันขึงนานมาก สองจุดห้า วินาทีอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า skill หนึ่งเราเนี่ยมันจะเปิดได้แบบเผาแบบ auto นะฮะคือมันจะแรงสุดๆเลยฮะอ่านี่ฮะเมื่อ mana เราหมดใช่ไหมให้เราครับผมหา creep นะครับผม creep ได้หรือ creep ป่าเนี่ยเข้ามาตีฮะเมื่อเราตีครบสามครั้งใช่ป่ะเราจะได้ mana คืน แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ครับผมเราก็มาตีเลยตีของก็ได้เนี่ยฮะสังเกตนะฮะมันจะมีหลอดสีฟ้า mana จะเด้งขึ้นเนี่ยเต็มหลอดละไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวฮะเปิดกันยาวๆครับผมต้องบอกเลยว่า buff ฟ้ากับเจ้าตัว Roxie นะเป็นอะไรที่สำคัญมากครับผมถ้าหากเราได้ใช่เราจะสามารถกดใช้ skill หนึ่งได้ตลอดเวลานะเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เล่นป่าใช่ไหมเราก็สามารถขอ buff ฟ้าเพื่อนได้เนาะเราอาจจะจับคู่กับป่าที่ไม่ต้องใช้ buff ฟ้าอย่างเช่นซูก้าสลิมก็ได้นะเพราะฮีโร่พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ mana เยอะเนาะ พี่ฮะพี่ฮะจ้อยอยากรู้อีกอย่างหนึ่งครับผมพี่ใช้ rune อะไรฮะ rune ใช่ไหมจ้อยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอวอนี้แป๊บนะฮะจังหวะนี้ขอเข้าไป burn ก่อนบอกเลยว่าไฟอันนี้ฮะโดนไปทีนี้มีแผลพุพองเป็นหนองแน่นอนเราไฟไปตีไปครับผมแล้วก็ทุบไอ้สกัดไปหนึ่งตัวฮะโอ้โหไอ้นาคอตเพิ่งมาเห็นมันดันล่างเนียนนะเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราไปกันแล้วกันเราขอตีบ้านก่อนฮะจังหวะนี้ฟาดไปขอป้อมหนึ่งเลยปะล่ะขอป้อมหนึ่งไอ้คลีซี่คลีซี่นะ burn ไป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 คาบ่อไหมล่ะคาคาบ่อไหมล่ะแม่แวนเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีฮะระหว่างนี้เราขอตีบ้านจบเลยได้ไหมเนี่ยจบเลยได้ไหมจบเลยได้ไหมจบเลยได้ไหมไม่ไม่ทันนะฮะขอตั้งหลักถอยมาก่อนแล้วกัน ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเราเอาป้อมกลางกันต่อดีกว่า ระหว่างนี้ก็ตีไปก่อนฮะตีป้อมไปทุบไปทุบป้อมไปแทงไปเลยฮะตัวเรานี้บอกเลยว่าโคตรถึกนะฮะยิ่งเลือดเยอะยิ่งถึกนะครับผม เอาไว้ให้เพื่อนเราไป stun ครับผมขอผมจับขอผมทัชหน่อยได้ไหมล่ะแม่โตโร่จะหนีไปไหนล่ะนาคอดด้วยความรักเพื่อนเข้ามาล้วงแบบนี้กลับบ่อไปกลับบ่อไปมาไอ้สกุงสกัดเนี่ยมัน flicker ของงัดหน่อยของงัดหน่อยแวนเราเข้าไปเก็บสวยงามครับผมดอกนี้โอ้โหสำหรับเกมนี้นะฮะ rune ที่เราใช้นะผมก็จะใช้เป็น rune Golden Body สิบ เม็ดนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยโทนนะฮะห้าเม็ดสปิริตห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็โพเวสสิบเม็ดนะฮะซึ่งเราก็จะเน้นเป็น damage เนาะ เพราะว่าเราจะมาแบบสายตีสายฟ้านิดนึงฮะอาจจะไม่ได้แบบว่าถึกล้วนนะฮะ พี่ฮะพี่ฮะผมถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหมครับผมพี่ใช้ item อะไรบ้างฮะโอ้โหอันนี้ก็ถามเยอะจังมามา item ใช่ป่ะ item ในเกมนี้นะพี่ก็จะใช้เป็นขวานฟาร์มนะผมตามมาด้วยรองเท้ากันเวทนะแล้วก็มาเป็นโล่ The Aegis นะฮะอันนี้จะช่วยลด cooldown ลดความเร็วโจมตีแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนาะถ้ามีคนมาตีเรานะฮะและชิ้นนี้ฮะทีเด็ดเลยชิ้นที่สี่นะครับผม Frosty Revenge นะฮะชิ้นนี้ก็ช่วยเพิ่มเลือดให้เราแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะฮะและถ้าเราใช้ skill เนี่ยจะ slow ศัตรูอีกด้วยนะครับผม ส่วนชิ้นที่ ห้า ก็จะเป็นไกอานะฮะเพิ่มเกราะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนาะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นโซลิงออร่านะฮะชิ้นนี้ก็ช่วยเพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มเลือดอีกทั้งยังลดเกราะเวทศัตรูอีกด้วยนะขอเอา buff mana นิดนึงฮะจะได้เปิดไฟ burn ๆยาวๆโอ้โหไอ้นาคอดมันเข้ามาเหิมเกิมในป่าเราขนาดนี้เลยว่าโอ้โหไอ้ตายมันพาพวกมาด้วยเว้ยเฮ้ยแม่วิ่ง burn เลยฮะลากยาวครับผมแบบนี้ขอลากยาวเลยไอ้โตโร่โอ้โหไอ้แทงนี่มันถึกชิบหายเราตีไปก่อนฮะลากไฟเอาไฟลนหน้าไปก่อนมาฟาดไปฮะ slow ไปหนึ่งทีแล้วก็กดมาเกราะ slow ไปครับผมเอาไฟ burn มันไฟลนไปลนไปลนไป เรียบร้อยแวนเรามาเก็บสกัดมานี่มาขึงหน่อยมาขึงดึงขนหน่อยฮะแล้วก็เก็บไปหนึ่งตัวโอ้ไอ้คลีซี่แม่มันรักเพื่อนฮะด้วยความรักเพื่อนมัน flicker ไปทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอวิ่งก่อนกด speed เลยฮะวิ่งลากยาวไปแม่มันกลับมาลอยฮะไม่รอดแน่นอนเก็บไปได้อีกตัวหนึ่งฮะอีกทีมตายถึงสี่ตัวเราขึ้นบ้านเลยฮะแบบนี้ เอาฮะวิ่งแบบพี่ตูนครับผมจังหวะนี้วิ่งยาวครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปสาระแบบนี้นะสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะและถ้าอยากเห็นตัวไหนใหม่ๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมมันมีขาประจำมาป่วนว่ะไอ้นาคอตนี่ไงลงไป planking ไปและก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับฮีโร่ใหม่ของเราในคลิปนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากครับผมแต่ว่าอาจจะแพ้ตัวตีไกลไปหน่อยนะเพราะว่าต้องเอาตัวเข้าไปแลกและอาจจะจับยากนะฮะสำหรับเกมนี้นะผมก็คิวรัวสิบหกตัว เอ็ม วี พี สิบหกจุดเจ็ด นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสูญสลายบ๊ายบายวู้